ฝากความหวังไว้กับตำรวจค่ะในเมื่อฝากความหวังไว้กับตำรวจตำรวจก็ยังตามหายังไม่เจอเหมือนกันค่ะเราก็ต้องไปฝากความหวังไว้กับหมอดูเหมือนกัน
ครับ
เราก็ไปขอไปดูดวงหน่อยค่ะกับนี่แหละค่ะซินแสชื่อดังนะเขาก็เปิดดวงค่ะเปิดดูชะตาของผู้กำกับโจ้เห็นว่าดวงเขาแข็งนะเขามีโอกาสรอดคุกด้วยและอาจจะไปอยู่ต่างประเทศด้วยซึ่งณตอนนี้ทุกคนเขาก็คิดว่าน่าจะไปอยู่ต่างประเทศกันหมดแล้วแต่ทางด้านของตำรวจบอกว่าไม่ยังอยู่ในประเทศไทยนี่แหละตอนนี้ก็รอดูนะคะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนกันแน่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะหมอดูไพ่ยิปซีเจ้าของฉายาหมอดูไฮโซ เปิดดวงชะตาเลยอดีตผู้กำกับโจ้
ครับ
ว่ายังไงบ้างถึงคราวเคราะห์แล้วนี่เกิดวันที่ 29 มิถุนายน 2525 ตรงกับปีจอคือบอกแบบนี้วันเกิดเนี่ยเลขที่ได้2 บวก 9 เท่ากับ 11 เป็นราชาโชคดวงของเขามีแต่ความร่ำรวยแล้วก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ วันเกิดคือวันอังคารคือพื้นดวงเป็นคนดวงแข็งแต่ว่าจะเป็นคนมุทะลุใจร้อนเด็ดเดี่ยวเดือนมิถุนายนเป็นเดือนของคนใจกล้าเด็ดเดี่ยวแกร่งวู่วามค่ะวู่วามได้ง่ายบวกกับเกิดปีจอด้วยเป็นคนกัดไม่ปล่อยแต่ว่าพื้นดวงของเขาว่าเด็ดเดี่ยวแต่ใจร้อน เมื่อเปิดไพ่ยิปซีดูพื้นดวง10ใบพบว่าตอนนี้เดือดร้อนลำบากอยู่มีคดีความมีปัญหาอุปสรรคอันนี้ก็ตามข่าวอยู่แล้วนะคะแล้วก็กังวลใจเพราะว่าเป็นคดีใหญ่แต่ดวงเขาแข็งมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยแล้วก็มีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมีสิทธิ์ค่ะว่าเขาเดินทางออกไปต่างประเทศละ จากไพ่ทั้ง10ใบสะท้อนถึงคดีความที่เป็นความทุกข์ทรมานใจแต่ก็มีไพ่ที่สะท้อนให้เห็นว่าผู้กำกับโจ้ดวงแข็งมากแม้จะถูกหมายจับหรือจะมีอุปสรรคต่างๆแต่เขาจะมีคนช่วยค่ะ ดวงชะตาเขาจะมีคนช่วยตลอดเลยแล้วก็เป็นคนที่เก่งนะ คือจะเป็นคนที่เก่งมากๆมาทำคดีให้เขาตามไพ่ที่ออกมาเชื่อว่าถ้าถูกจับได้ยังไงก็สู้คดีและก็รอดคุกไปฟังเสียงหมอดูไฮโซค่ะ
ตอนนี้ไพ่ก็เป็นเรื่องของคดีนะ8ดาบ5ถ้วย3ดาบความทุกข์ใจทรมานใจนะก็ต้องบอกว่าดวงแข็งมากนะดวงแข็งในทางที่ดีอาจารย์ไม่ได้ทายเข้าข้างนะต้องขอเน้นก่อนว่าดวงชะตาเป็นอย่างนี้จริงนะครับเป็น8ดาบก็ถูกหมายจับถูกอะไรต่างๆแต่ดวงชะตาก็จะรู้ทันรู้ไวทุกสิ่งทุกอย่างนะและดวงดูสิผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย Emperor นะแล้วก็กัลยาณมิตรแล้วก็10ถ้วยเนี่ยดูสิครับเป็นไพ่สิ่งสำคัญเลยนะนี่คือดวงชะตานะส่วนความเดือดร้อนก็ไพ่ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าขึ้นจากหลักไพ่ยิปซีนะ9ดาบ10ดาบ Hangman The Death Tower ถึงจะร้ายถึงชีวิตถึงจะถูกประหารหรือว่ามีความรุนแรงแต่ตอนนี้เป็นแค่8ดาบสูตรของไพ่ยิปซีมีแค่นั้น8ดาบคือเป็นแค่คดีความเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคือการดิ้นรนดิ้นหลุดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ก้าวก่ายแล้วกัน <laughs> อันนี้คือนะดวงชะตาก็ยังบอกว่า ดวงแข็ง
จริงๆแล้วค่ะ เรื่องของดวงชะตาเรื่องของการเปิดไพ่ยิปซีอ่ะมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มันไม่ใช่ทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วว่าต่อให้คุณดวงแข็งขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าคุณทำเวรทำกรรมหนีเวรหนีกรรมไม่พ้นค่ะ
ถูกต้อง
นะตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็สอนอยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
ส่วนเรื่องต่อมาอยากจะบอกว่าอย่าหาทำดีกว่าจาก